มาแล้ว เปิดคลิปไปเลยเหรอ
อย่างเหี้ยเลย
โอเคนะคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่ The Forest Part 2 กับเอา
นี่ นี่ไงนี่ไงมึงจะทำไม
คนป่าเข้าบ้านเอากระตุก
มึงจะทำไม
<laughs> คนป่ามากระตุกเลย
ตายยังตายยัง
ตายแล้วมั้ง ตายแล้วตายแล้ว
เรียบร้อยเผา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 เปิดมาก็คอนเทนต์เลยเหี้ย
ไม่เลย เฮ้ยมันมึงแล่ขามันได้ด้วยเหรอ
เออเมื่อกี้กูตัดขามันไปทำไมมันจะกินเนื้อมันเหรอ
ขามันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ใช่ ไม่รู้ว่าหายไปไหน
เปิดคลิปมาก็ฆ่าคนป่าโชว์เลย
แต่ข้างหน้ามีคนหนึ่งนะ
อ๋อโอ้ยเหี้ยเหี้ย มันใส่ชุดพยาบาล
ไอ้กล่องไอ้นี่แถวแถวบ้านมันรีใหม่หมดเลยนี่หว่า
ลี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  แต่ตรงเรามันเป็นหิมะไงตรงเรามันเป็นหิมะมันเลยดูยากเว้ย
เออว่ะได้เทปตรง ใช่ใช่ใช่
แต่กูเผาสอง
เมื่อกี้มันมีอีกตัวหนึ่งนะเดี๋ยวกูหาก่อน
ศพไปแล้วนะ
เอ้าอีกตัวตายไปแล้วเหรอ
ตายแล้วตายแล้วกูเผาไปแล้วกูเผาไปแล้ว
โอเคไม่น่ามีแล้ว
คือ ตอนแรกบอกว่าเดี๋ยวเราจะเปิดคลิปแล้วเราจะไปบุกถ้ำไปหาของกันปะ คอนเทนต์ละ
เออ
อ๋อไอ้สัตว์ตกใจหมดไอ้เหี้ยนี่
เหี้ย
มันจะกระตุกหน่อยๆนะคุณผู้ชมต้องบอกก่อนว่าสเปคคอมไม่ไหว กี่ใช้ไม้กี่อันวะเนี่ย6 อันปะ
ดูแป๊บ มัน
เดี๋ยวทำที่เก็บกระดูกไง
8อัน
นี่ไง โอ้แล้วกระดูกตกก็จะเห็นไหมเนี่ย
อ๋อเหรอ ไม่เห็นน่ะ
หายไปแล้วอ่ะมันหิมะ
ไม่ขึ้น ใช่
เราต้องทำ
โอ้โหนี้ต้องไปเผาข้างนอก นะข้างนอกอะที่มันเป็น
เราต้องหาที่มันเป็นหินหรือเป็นอะไรที่มันเป็นแบบ
<coughs>
โล่งๆอ่ะมองงี้ไม่เห็นนะอีกองนี้น่าจะได้นะหน่อยเนี่ยเนาะ
แต่มันก็เป็นพื้นหิมะอยู่นะ
ไม่แต่มันก็น่าจะตกลงบนนี้ไง เมื่อกี้มองไม่เห็น
กำลังหาทำเล
กระดูกหายหมดเลย
ใช่เสียดายเนาะ
มันก็มันจมหิมะไปอ่ะมันหยิบไม่ได้แหละ
<coughs> มาทำหอกทำไงนะ
ฮะ
ทำหอก
ใช้ไม้2ใช้ เทปกาว1แล้วก็มีด
ไม้เล็กเหรอ
ใช้ไม้
ไม้สองเดี๋ยวนะแป๊บ เอ้ากดผิด เอ้าเราไปห้องพักขวา
ตอนนี้มันแจ้งเตือนให้ผมนอนนะยังไม่ได้นอนกันเลย
อ๋อ เทปกาวแล้วก็อะไรนะ
ประตูบั๊กไปแล้ว
ไม้สองเทปกาวหนึ่งแล้วอะไรอัน
มีดไงมีดมันจะเอามีดมาเหลาปลายไม้
อ๋อมีดโอเค <coughs> เออเราพันไม้อยู่
แล้วกินน้ำยังไงวะมันไม่ขึ้นตัวอีให้กินแล้ววะ
เจ็ดเค ไม่ขึ้นเหรอตัวอีอ่ะ
ต้องเก็บหอกก่อน
อ๋อเหรออ๋อ
โอเคกินน้ำละ คือถ้ำที่เราจะไปกันนะตาลแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเราต้องเดินตามทางน้ำไปวะ
อืม
เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปแผนที่ให้ดูนะว่าเราจะเดินจากตรงไหนไปตรงไหนนั่นเองจะเดินเลาะริมน้ำไป
เออ
แต่เอาตรงๆยังใช้นั่นไม่เป็นเลยวะ คีย์ลัด มันตั้งได้ไหมวะ
ไอ้1 2 3มันนะ
อยากตั้งมากเลย ถ้าใครรู้บอกด้วยนะดู YouTube ของพวกช่องฝรั่งอ่ะเขาทำกำแพงแล้วมันมีเอาหอกอันเนี้ยไปเสียบตามกำแพงได้ด้วยนะเว้ย
ฮะหกเนี่ยนะ
ไม่ใช่กำแพงอันนี้นะหมายถึงเป็นกำแพงหินแล้วเขาเอาหอกไปเสียบเป็นเหมือนเป็นหนามอะ
อ๋อ
โคตรเท่อะแต่ไม่รู้สร้างไงวะ
อ่า เรียบร้อยมึงจะกินเปล่าเอาหายไปแล้ว
ไม่กิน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  โอเคเดี๋ยวเราเลาะริมน้ำไปนะ
ได้
โอเคไปกันเลยอาจจะต้องทำสคริปต์ตัดต่อคลิป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกตก
ไม่ตก ไม่โง่ แต่ตรงเนี้ยถ้าตกลงไปอะแน่นอน
กูตกไปแล้วไงวันนั้นไอ้สัตว์ขาแทบตายเหี้ย
แต่เราต้องลงไปว่ะ
ตกลงธรรมดาก็ได้
ต้องลงทางนี้ต้องลงทางนี้ ต้องลงทางเนี้ย เดี๋ยวเราจะขอสคริปต์ใช่ไหมแบงค์เอ้ยไม่ใช่แบงค์ทุยใช่ไหมตาล
เออ
โอเคนะครับตอนนี้เราเดินทางมาถึง ด้านหน้าเลยใช่ไหม
ใช่
โอเคคือถ้ำเนี้ยถ้าเราเลาะริมลำธารมาถ้าดูจากแผนที่เดี๋ยวขึ้นแผนที่ให้อีกรอบหนึ่งแล้วกัน มันจะเป็นถ้ำที่มีอาวุธอยู่ข้างในด้วยนะเฮ้ย ตกใจหมดไอ้เหี้ยนึกว่าใครมายืนวะ เฮ้ยมีผ้าของ เก็บ เชือกด้วยเก็บใครเก็บมันปะ
ใช่ใช่ใช่ กูกำลังดูอยู่มีใครมาแถวนี้
เดี๋ยว เอาไม้ออกมาหนึ่ง เอากระตุกไม้อันมาแล้วก็เอาผ้าแดงๆอ่ะอันนึงเว้ย จะทำ
อ๋อผ้าเมื่อกี้ที่บอกนะ
จะทำไอ้นี่ ตัวเข้าไปนี่อันนี้นี่ของแรงเลยนะเว้ย
อ๋อต้องไม้ stick เหรอ
นี่
stick กูไม่มีว่ะ
ไม้สติ๊กก็ไอ้เหี้ย
อ๋อมีละมีละ
ก็นี่ไงก็เก็บตามนี่ก่อนเนี่ย ริมกลางเนี่ย
แล้วกำลังตัด อ๋อแต่เป็นไม้สั้น
damage แรงมากเลยนะไอ้หมายถึงไอ้ตัวเนี้ย
อ๋อแล้วก็จุดไฟใช่ไหม
ใช่จุดไฟ จุดไฟ
จุดใน L เหรอ
L L เอาไฟแยกออกมาแล้วกด L
กด L แล้วมันไม่เห็นจุดเลย
เฮ้ยมีหนังกระติกให้เก็บหนังกระติกตรงนี้ให้เก็บได้ปะ
คลิกก่อน แล้วนั่นแหละมันไม่เห็น จุดเลย
กด L ค้างดิตลกแล้ว
ต้องค้างเหรอไอ้สัสเหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่
ไปพร้อม
มันมีหนังกระติกตัวนี้ให้เก็บด้วยนะเมื่อกี้กูเก็บมา
อันนี้คือคนที่มากับเราวะเนี่ยหรือไม่ใช่
น่าจะเป็นฮอลำอื่นมั้งไม่รู้อ่ะแต่น่าจะเป็นหน่วยเดียวกับเราเพราะชุดเหมือนกัน
เหี้ย
ตายพวกนี้เนี่ย เป็นวิญญาณ
แล้วข้างในไฟแดงว่าก็น่าจะพอสมควรนะ
ต้องเอาขวานมาสับก่อนป่ะ
เอ้ยเอาไม้ตีไม่ เออกูน่าจะถามพี่บอกเอาไม้ตีเดี๋ยวหักหมด
โอเค ถ้าเป็นต้องกด E ป่ะอ๋อยังฟันไม่เสร็จ โอเคต้องกด E เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันนะ
ใช่
เหมือนภาคแรกเลยนี่หว่า cutscene การปีนเนี้ยไอ้เหี้ยไม่ได้ลงทุนใช้โค้ดภาคแรก
กระตุกกระตุกโหลดฉากโหลดฉากไอ้สัตว์โหลดฉากกระตุกกระตุกไอ้เหี้ย
มันจะกระตุก มันจะกระตุก
โหลดฉากอยู่โหลดฉากอยู่
โอเคเข้ามาแล้วเขาไม่ได้บอกข้างในเป็นยังไงนะในแผนที่ที่ผมเว็บผมไปเจอเนี่ย
เอ้ยแต่มันมีไฟอยู่นะเนี่ย
แต่เราใช้ไฟแช็กได้ไงเอ้ยเราใช้ไฟไอ้นี่ได้ไง
อ๋อ โอ้กระตุกกระตุกไอ้สัตว์ไปอยู่ในถ้ำแล้ว
เฮ้ย
frame rate มันร่วงวะ
ไม่รู้ว่ะ
frame rate แค่50เอง
กู28ไอ้สัส
40 50
เฮ้ยถังออกซิเจนตรงนี้อันนึง ต้องดำน้ำไปเหรอวะ
อ๋อเห็นละ อ้าวต้องดำเหรอแล้วเรายังไม่มีหน้ากากเลยเนี่ย
ไปทางนี้เหรอไม่เห็นใช่เลย
ไม่ใช่ตัน อ้าว
มีแค่เนี้ย ไหนบอกมันมีอาวุธด้วยไม่ใช่อ่ะไปทางอื่นป่ะดูดิ
เฮ้ย ดูแป๊บ
อ๋อไอ้นั่นไงนั่นไงต้องปีนหน้าผามา
ต้องปีนข้ามต้องปีนข้าม แล้วจะปีนไงอ่ะ กระโดดข้ามอ่ะ
มันจะมีตะขอให้แต่เหมือนแต่เรายังไม่มี
ไม่มีไม่มีเรายังไม่มีตะขอเราต้องข้ามไปฝั่งนู้นวะ
มันต้องใช้เราต้องมีหัวที่เป็นตะขอนะคุณผู้ชมในการเหวี่ยงเราข้ามไปแต่เรายังไม่เจอ ขึ้นไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ไอ้เยอะอีกนิดเดียว ไม่ให้อ่ะ ไม่ให้ อีกนิดเดียวเอง
อย่าเลยเสียเวลา
ไป เวลา
โอเคเราก็ขอโทษทำนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะแต่มันใกล้บ้านจริงๆนะ
เอ๊ะมันมีเชือกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะมีเชือก
มีเชือกปะเฮ้ยมีปะ
มีมีเชือกอยู่เดี๋ยวเราต้องเก็บไม้ก่อนเปล่า
นี่มันมีผ้ามันมีผ้า แต่มันต้องเป็นโหน zipline จากฝั่งนู้นกลับมาไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้วะหรอ
สูงไปต่ำนี่สูงไปต่ำอ่ะสูงมันอยู่ฝั่งนู้นนี่มึงอย่าให้ความหวังดิ
เยอะ
แต่มันมีผ้าให้กระโดดเก็บอยู่นะมึงเห็นปะ
เออเก็บไปละ
ตรงนี้มีผืนนะอ๋อเก็บไม่ได้
อ้าวไม้กูเก็บไปแล้วออกมาก็มีไฟเลยไอ้ผ้าเข้าใจอยู่แต่ว่า
โอเค โอเคนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนที่ไปเป็น แยกเดี๋ยวไปอีกแยกหนึ่งแล้วกันไป บนดินก่อนแล้วกัน
ออกมานี่ต้องระแวงไอ้สัตว์เจอคนป่าเปล่าไอ้เหี้ย ไอ้ตรงนี้มีผ้าเนี่ยตรงนี้กูยืนอยู่เก็บเลย
เออว่ะตาดีนะ กินน้ำก่อน
เฮ้ยตรงนี้มีตังค์ว่ะ
เหรอเออว่ะมีตังเงิน
เออ
เบนจามิน
เอาเงินไปทำไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยสัตว์ไอ้เควินเหี้ย
เดี๋ยวเราเดินย้อนไปทางนี้นะ
เฮ้ยคนป่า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  <coughs> หลังมึงหลังมึง
มาปะล่ะมาปะล่ะกูมี lightsaber นะเว้ย
หนีไปละ
เดี๋ยวเราไปดูไอ้ตรงม่วงๆนะมันคืออะไรนะแผนที่อ่ะกดตัว M ขึ้นมาดูดิ
เฮ้ยไอ้ตัดใครวะใครหัวเราะวะไอ้เหี้ย
ฝันแม่งมันอยู่ตรงนี้
ไอ้สัตว์เดินมาก่อนมองไม่เห็น
มันเป็นกอลัมน์อยู่เนี่ย เราเดินทางมาถึงตัวไอแล้วแต่มันมีเสียงแปลกๆก็ไม่รู้วะ
ใช่ไหม
เออได้ยินเหมือนกันปะข้างใต้ตีนเราแน่ๆเลยอะ
ใช่ ติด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 อะไรไม่รู้เนี่ย เฮ้ยมาตรงนี้มันกระพริบเร็วขึ้นอ่ะ
โอ้
อ๋อมา
กูตก
มันน่าจะมาจากเครื่องนี่แหละ เครื่อง GPS อ่ะ
อ๋อ มันใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้วกูตกมาข้างล่างไปแล้ว
เฮ้ยมีเชือกตรงนี้
กูล่วงลงมาแล้ว เอ้ย คนห้อยคอคนห้อยคอ
เนี่ยติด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 
เราเก็บได้ปะเอาเขาขึ้นไปได้
กูเก็บได้กูเก็บได้มึงขึ้นมาได้ปะ
โอ้ยเหี้ยกูล่วงลงมาแล้ววะเหมือนคนที่มันเป็นหน่วยเดียวกับเราที่ต้องมาแต่มันโดนจับ
ใช่ เจอไหม
โอเคมีแอลกอฮอล์มีอะไรเก็บแต่ โอเค
น่าใช่อ่ะเพราะว่าหลังจากนี้ไม่มีแล้ว น่าจะมาจากเครื่อง GPS นั่นแหละที่มันดัง
เราเก็บขึ้นมาได้ปะ
ไม่ได้นะกูลองเดินวนๆแล้วไม่มีอะไร
อ๋อตัดได้ล่วงลงมาแล้ว
อ้าวรอ เอาเหี้ย
ต้องลงไปวะ
ไป
กูลงไปรอบเลือดกูลดแน่ เดี๋ยวค่อย
ไม่ก็ลงธรรมดาดิลงธรรมดา
ๆตัดลงมาได้มีอะไรวะ อ๋อมีให้เก็บ
วอ
แอลกอฮอล์ ไฟฉาย
เก็บของมันนั่นแหละ
<coughs> มีไฟฉาย
เอาเผาเอากระดูก
กดยังไงว่าไฟฉาย
บอกได้ไปชาร์จเดี๋ยว
มีไงอ๋อไฟฉายมันมีอยู่แล้วอะแต่มันมีแบตบอกนะ
กดปืน อ๋อเหมือนครั้งที่แล้วได้เปลี่ยนแบตใช่ไหม
ไม่รู้ว่ะแต่ได้ไฟฉายแล้วได้ อันนี้เงินใช่ไหมได้กระสุนมีแอลกอฮอล์มาเต็มเลยว่ะ กูขอใช้ lightsaber กูนั่นแหละ โอเคอีกจุดหนึ่งฮะมันให้ไปเป็นเขียวๆด้านบนไปไหม
ไม่ฟัน ได้ ไปก่อนที่จะมืดไอ้สัตว์ต้องรีบกลับบ้าน
เอาจุดที่ใกล้ก่อนไหม ลัดป่านี้ไปเขาว่ามีของอะ
ทางขวาใกล้กว่าไม่ใช่หรอ
ตรงนี้ใกล้กว่ามา นี่ไงนี่ไงนี่แคมป์ กูบอกแล้ว แผนที่ไม่เคยโกหกใครเว้ย
เฮ้ยแล้ว
ไอสัตว์มีเพลงด้วยแม่งเพลงโหลด
ไอ้เพเออ
เพลงโหลดทีหลัง
อุ้ยเหี้ยตกใจไอ้สัตว์เอ้ย
อาย
อ๋อนอนได้ มีคนตายเนี่ยได้ขวานด้วย
ไหนเออนี่ไงขวาน
มีเทปอยู่ข้างใน
เฮ้ย
อุ้ยโอ้ เฮ้ย มาดิมาดิอ้าวตีไม่ได้เหรอ
ตีไม่โดนมากกว่าเอาค้าง
ตายเหรอตาย
ตายปะ
ไม่ตาย ตายละตายละ
ทำไมมันคึกคืนอย่างวะ
เอ้ยผู้หญิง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 มาผู้หญิงมา
โอ้ ฮัลโหลก้มหัวให้ เอ้ยเขาบอก
กินอะไรวะ
เขากรี๊ดเขาพวกเดียวกับเรา เขาบอกว่านู่นนู่นนู่นเขาชี้ให้เราด้วยเห็นไหมเขาชี้น้ำร่อง
อ๋อนั่นไงเห็นอยู่เห็นอยู่
เขาให้เราไปฆ่ามันโกรธที่มึงฆ่าเพื่อนมันอะ เฮ้ยเฮียนี่บวกไม่กลัวเลือดลดเลย ใช้งานเฮ้ยอีกตัวนึงตัว
ไปรถไปรถ เอาตายคู่เลยเหรอ
ขอ มึงตีไง ตายแล้วตายแล้ว
เอาไปไป
เอาไปไหนแล้ววะ
เอากดผิด
ผู้หญิงคนนั้นหายไปแล้ว เทปเต็มเลยวะ
เทปเรื่อง
อันนี้วิทยุใช่ไหม ได้ขวานมาเล่มหนึ่งเนาะ
ใช่ใช่ใช่จากตัวคน
ไอ้เหี้ยมีศพ ได้เห็ดพิษมาด้วย
เออ
เฮ้ย C4 ที่ไม่ใช่โซฟา
เฮ้ยเปิดฝาได้ระเบิด ระเบิดอะไร
อ๋อ
กล่องกระสุน
C4 อะ
แฟร์
<coughs> หรือเมื่อกี้จะต้องระเบิดถ้ำไปตรงนั้นวะ โอ้โหระเบิ
ใช่เหรอวะ
ดนะเว้ยแต่เรามีระเบิดเยอะนะเว้ยตอนเนี้ย
ใช่สองได้ เอ้ยผู้หญิงผู้หญิงสามขาไหมอะ
พวกเรา
<coughs> ดื่มเลย ยาชูกำลังไอ้ดู
ไม่ทำโมโนท็อปดิ
อ๋อผ้าไงใช่ไหม
ใช่ระเบิดขวดไงมึงปุ๊ระเบิดขวดไง
เอ้ยได้แล้วว่ะจริงด้วย ลืมคิดเรื่องนี้ไปเลย
ผ้ากับระเบิดขวดไงมึง
เฮ้ยไม่ใช่กว้างไอ้สัตว์ใจ
อ๋อมึงก็ศพมรกองกันรวมกันนะ
อ๋อ
นี่แหละ ศพกองรวมกันได้เองเพื่อน
เอได้สามขวดวะ
มึงทำหมดเลยเหรอไม่เก็บผ้าไปเลยเหรอ
เก็บไอ้
นี่เลย ไม่ปะ
เทปเผาที่รอเลยล่ะ
เผา สัปเหร่อตาลกับสัปเหร่อเคย สนุก
เอาเดินผ่านเหี้ยนี่เอาอะไรของมึงนี่
สนาน แล้วเลือดไม่ลดด้วยนะเฮียเนี่ย
เอาติด ไอ้เหี้ยติดไฟด้วย
เควิน ติดไปเอ้าโดน
เควินเดินทะลุไอ้เหี้ย
เดินไม่กลัวไฟ หลวงปู่เข็มมา หลวงปู่เควินนะ
ไอ้สัตว์เควินนี่มึง เควินนี่มึงใช้ได้วะ
เดี๋ยวรอเก็บกระดูกไหม
ใช่ใช่ใช่ต่อ จะได้เอากระดูกกลับไปไงเดี๋ยวครั้งแรกเหมือนหัวฟูหัวฝัดมาหมดเลยนะ
เอา เราอะไรเนี่ยนอนงี้เลยเหรอ
เอา
นอนงี้เลย
เออ
นึกจะนอนก็นอนเอา
แล้วไอ้ถังนี่คือวัตถุไวไฟใช่ไหมเราดูดิ
เราก็ไปใกล้ๆไฟ
อยู่ใกล้ไฟ
ระเบิด skip ไหม
เอาไอ้เหี้ย ใช่
skip ไหม skip เวลาไหม Z ด้วย skip
กดแซดเหรอ
เดี๋ยวเราจะเดินไปทางเขาเรียกว่าอะไรนะขวามือใช่ไหม
ใช่ที่เป็นสีเขียวๆกับพริบใช่ไหม
ใช่ไปทางนั้นแหละไปทางนั้นแหละ ต้องไปทางนั้นแหละถูกละ โอเคเดินตามมา <coughs> เดี๋ยวเราจะไปถึงไอ้ตรงเขียวๆเสร็จเดี๋ยวเราจะขอตัดคลิปแล้วกันเนาะเพราะว่า
อืม
วันนี้เอาจริงๆไม่ได้กะมาในแก๊งกะไม่แบบมาดูว่ามีอะไรตรงไหนเมื่อกี้เหรอเหมือนเราเจอขวานอะไรนะ ลืมดูชื่อเลย
เออขวาน ยาวๆ เดี๋ยวกูดูแป๊บ
Modern Axe Modern Axe ชื่อ Modern Axe
เออใช่ อ๋อ
ใช่ไหม
น่าจะเอาไปฟันต้นไม้ดี
ถ้าไอ้นี้ไอ้ขวานนี้ถ้าเป็นภาคเก่าเนี่ยต้องลงถ้ำเลยเนาะ
อืม
โอเค
อันนี้มันเจอง่ายมากเลย
เขาว่ากันว่าตรงนี้มีของนะ เห็นว่ามันเป็น กล่องเป็นอะไรมีหานั่นไงเจอแล้วลง
แต่ว่า
มากูเจอแล้ว
อ๋อ
โอ้ย เสียงอะไรวะ
กระดูก
อ๋อกระเป๋ามันบัก กระดูกตัวอะไรวะโคตรใหญ่เลยอะแม่ง
เออ
เฮ้ยได้นาฬิกาวะ
โคน
โดนเลาะกันเลาะหนังนะ
หัวคน
เอาหมวกไปได้ไหมเนี่ยหมวกหน่วยสวัสดเนี่ย
ไม่ได้ กูอยากจะเอาเหมือนกัน <laughs> อยากกูเดินไปแล้วไม่ให้
ฟันได้ไหมฟันแล้วมันหล่นไหม เฮ้ยมี snack ตรงนี้ให้กินด้วย กูเก็บไปแล้ว มันต้นไม้มันบักเดี๋ยวเราจะเดินไปจุดถัดไป ที่จุดเขียวกันเนาะ
ภาค ภาคนี้มีเอเคไหม
ไม่รู้สิ จุดถัดไปก็มีเป็นเสื้อผ้าเป็นอะไรนะเป็น
อยู่แต่ว่าครับ
เอาไม่ได้ตามมาเลย
เฮ้ยกูได้ขวานนี่หว่า ขวานหิน
ขวานโมเดิร์น เอามึงคาบอ่ะ
<laughs> กดมัว
ไอ
โอ้ยตุ๊กคนป่า
คนป่าน่าจะอยู่ข้างหน้าเนี่ย เห็นในแผนที่บอกว่ามันมีอะไรมีอาวุธมีกล่องของด้วยนะ
อ๋อนี่ไงเจอแล้วข้างหน้า มันเหมือนเป็นอะไรร่วง
เป็น
เครื่องเหรอรถ
รถกอล์ฟ
กอล์ฟ ขับได้ไหม ขับไม่ได้ด้วย
กระเกียละ
แล้วทำไมวะรถกอล์ฟมันมีอะไรวะ มีเลเซอร์ยิง
ไอ้ที่วัดถนนไง
ไอ้กล้องวัดระดับเออ นี่ก็มีรถกอล์ฟ
มีก้อนหินเอ๊ะ
เฮ้ยมีน้ำมันด้วย
เก็บน้ำมัน เรารถคันนั้นมีอะไรปะ
คืออะไรวะ ไม่มี
แต่มันบอกว่าตรงนี้มีอ๋อต้องขุดว่ะต้องมีพลั่วว่ะขุดว่ะ
มีอะไร เอาเหรอ
เออเนี่ยมันต้องมีพลั่วขุดเนาะเราไม่มีพลั่วอีกฮะ
โอ้เราไม่มีหัวพั่วเออ
เราไม่มีอะไรสักอย่างเลย
นะสำรวจรอบๆนี่ครับ เฮ้ยกูรู้ว่ามันจะเอามาฟันได้มันเอามาเคาะมาเอามาตอกอะไรไม่รู้อะ
ไหนอะ
เนี่ย
อ๋อมันเป็นที่ซ่อมเปล่าเป็นที่ซ่อมเปล่า
เนี่ย <laughs> รอ
repair axe เปล่ามึงเอ้ย repair อะไรหรือเปล่า repair tool เปล่า
อ่านครับพี่บอกว่าเออวา repair tool ไอสัตว์เอ้ย
ไม่ใช่ขวานเป็นที่ซ่อม ขุดไม่ได้นะคุณผู้ชมไม่รู้มันเป็นยังไงวะข้างใต้
เฮ้ยเจ๋งเลย
กูฟันกล้องกูหงุดหงิด
สัตว์ เฮ้ยได้อยู่อ่ะไม่กี่ทีร่วงแล้วอ่ะก่อนเนี่ย
ใช่ขวานมันดีขวานมันดีมาก
อ้าวค้าง
ไม่ค้างนะ
เฮ้ยอ้าวเขาอ้าวไอ้เหี้ย
ต้องไปหาพวกก่อนไง
ใช่
โอ้อุตส่าห์จะมาเอาปืน part นี้ไอ้เหี้ยเอาไม่ได้อะ จบเลย จบแล้ว
กูนะวิ่งตามไป เอ๊ะ ตัวเอคือมึงนี่หว่า
กูน่าจะขึ้นไปบนเขาเห็นว่าบนเนินนี้โอ้ย
โอเคโอเค
กูเชื่อในอาวุธของกู กูเชื่อในคกไฟมากกว่าขวานเว้ย
กูถือขวาน
คนป่าตามหลังกูมาเต็มเลย
ใช่ พร้อมบวกอ่ะ
นี่นี่ตรงนี้มี
เฮ้ยนี่เฮ้ยเหี้ยตกใจ
อ๋อ
ไหนวะ ไอสัตว์จู่ๆมาร้องข้างหูกูเหี้ยสะดุ้งเลย
ตรงนี้มีกล้องอันนึงโอเค เห็นเขาว่าตรงนี้มันมีกล่องให้เก็บไงอยู่ในกล่องอ่ะก็เก็บไปละ
อ๋อ
แต่ตรงนั้นต้องขุด
โอ้โห เออ เสียงผู้หญิงร้อง
แต่ตัวผู้หญิงมาให้เราเห็นเลยเหรอ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงใช่ใช่เห็นแล้วเห็นแล้ว โอล่ามนี่ปีนปีนปีนเออปีนต้นไม้อยู่ข้างบน
คนป่าปะ มันชอบแอบดูเราเว้ยไอ้พวกเนี้ย เห็นแล้วว่าระบบเกมนี้ AI มันเศร้าได้ด้วยนะ
เหรอ
เฮ้ยอะไรอะ กระเป๋าเฮ้ยมีกระเป๋าด้วยวะกระเป๋ามันตกว่ะ
ไม่กระเป๋าหลังกูเปล่าอ๋อเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่กระเป๋า เปิดกระเป๋าได้ด้วยว่ะเปิดแบบ
อ๋อเหรอ
กระเป๋าหนังคนกระเป๋าหนังคน อ๋อได้ตังได้ ลวด
เฮ้ยอันนี้คนป่าจริงว่ะอันนี้คนป่าจริง
ไหนวะ
อ๋อแม่งนี่ไง
เอออันนี้มีอะไรยั
นี่ไงตัวกูเรา ตัว
มาได้ใส่เลยเหรอเฮ้ยนี่กระเป๋าตกอีกแล้ว
ล้มต้องซ้ำล้มต้องซ้ำไอ้สัตว์
กระเป๋าตกอีกแล้ว
เออ
เห็นปะ
ล้มต้องมันมีอีกตัวนึง
เฮ้ยมีตัวอยู่บนต้นไม้
อ๋อเห็นแล้วกระโดดจ้า จ้า เอ้าฟันทีเดียวตายเหรอขวานเนี่ย
น่าจะแรงอ่ะ
ไอ้เหี้ยแรงไปปะวะ
ได้ขนนก
มันมีหมดอายุไหมเนี่ย
อะไรหมดอายุวะ
ไปถึงว่าฟันฟันฟันแล้วไม่ก็แตกอะไรเงี้ย
ขวานไม่แตก มีของตกไปเนี่ย
นี่ไม่มี
โอเคเนาะเดี๋ยวเราขอสวาปกลับไปที่ฐานเลยแล้วกันวันนี้ก็ เฟลใช่ไหม
ใช่ไม่มีอะไรทำแล้ว
อยากได้ตะขอถ้าเรามีตะขอเราข้ามไปได้เลยนะเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราขอเข้าถ้ำนี้ปิดท้ายนิดนึงมันอยู่ใกล้ฐาน มึงว่าข้างในมีอะไรไหมกูว่าไม่น่ามีเหี้ยอะไรนะน่าจะหลอกดาวอีก
มันไม่มีโหลดฉาก
เฮ้ย สัตว์เสียง
หมดแล้ว คนเข้ามาตาย
ตีไม่ได้ไงวะ
กูว่าตีได้วะลองเปลี่ยนก่อน
มีหมวกให้เก็บอะได้ปะ
จริงด้วยตีได้ได้ผ้าได้เชือก
เออเก็บมาเก็บมา
กูได้ผ้าได้เชือกแล้ว
ดีเลยมีเพื่อนมางี้ใช้เพื่อนเก็บ
เอ้ากดเต็มไว้สัตว์
กูเอาผ้ากับเชือกมารวมกันอะเป็นเอ้ยไม่เอาผ้ากับเชือก กูเอา ผ้ากับขวดมารวมกันเป็นโมโลทอฟอะทำไว้หลายขวดอยู่เนี่ย
ใช่กูทำไว้3 ขวด
โอ้กูเยอะกว่า3อีก ทำธนูใช้ ไม้2เทปกาว1เชือก1นี่ไงทำได้ละธนู
ว้าว
โบน
เรียบร้อยแล้วเอาอาวุธอะ มันต้องเป็นไม้ปะโอ้โห
ที่
อ๋อต้องมีขนนกดิ
เดี๋ยว ใช่ลูกธนูมันต้องมีขนนก เดี๋ยวกูขอดูก่อนนะ
นาฬิกานี่คือไม่ทำระเบิดใช่ไหม
ใช่ใช่ไว้ทำระเบิด
อ่าใช่ไทม์บอมอ๋อ
นาฬิกาเวลาเดี๋ยวกูทำที่ซ่อมกำแพงด้วยเผื่อคนป่ามันมาบุก
อ๋อของกูทำไปแล้ว
โอเค เมนูที่ใช้เชือกมีอัน ไอ้ที่เปิดกระป๋องนี่ใช้คู่กับอันนี้ได้นะเดี๋ยวลองเปิดดูยังไงวะ โอ้มีเปิดกระป๋องด้วย เป็นเนื้อไอ้เหี้ยเป็นเนื้อ
แต่ว่า
เอากระป๋องมากินเอากระป๋องมาเปิดดีที่เปิดกระป๋องมันมีอยู่อะอยู่ข้างใต้สแน็คอะ ออกมาเป็นอาหารแมวเว้ยเมื่อกี้กูกินอาหารแมวไป
ต้องคอมไบเหรอก่อน แคทฟู้ด
ใช่อาหารแมวเรากินอาหารแมวกันเมื่อกี้ อ๋อทำนี้ก็ไม่ได้โหดไม่ได้มีอะไรมีแค่ของให้เก็บโง่ๆ
ใช่มีของเฉยๆจบ
เออ
มืดด้วยครับ
แต่ก็ไว้ฟาร์มของได้นะถ้าเรามาบ่อยๆ
นะฮะเพราะมันจะ spawn ทุกครั้งที่เรากลับมา
ใช่ทุกครั้งที่เราโหลด save มาทุกอย่างจะ reset ใหม่หมด โอเคนะครับ คุณตาลเดี๋ยวขอตัดจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนไหม
ใช่ อันนี้คืออะไรนะ
ฮะ อันนี้คือตอไม้
ที่มึงทำเมื่อกี้
ไม่ก็แค่เอาหินมาล้อมรอบกองไฟไงที่เป็นไม้
อ๋อ
อยากให้มันชัดไงให้มันเด่นๆไงถ้าเป็นเหมือนอันอื่นก็เป็นกองไม้ธรรมดามันไม่เด่น
อ่าอ่า
โอเคเนาะเดี๋ยวเราขอตัดจบคลิปไปแค่นี้แล้วกันแล้วก็วันนี้กะมาทำอะไรดีๆแต่มันดันเฟลซะได้
เออ
กะไปหาอาวุธปืนนะไอ้ถ้ำที่เราไปตอนแรกอะมันมีอาวุธปืนนะที่ผมไปอ่านมาแต่
ใช่ แต่มันเข้าไม่ได้
มันเข้าไม่ได้เรายังไม่เจอฮุกนั่นเองมันต้องใช้ฮุกกับเชือกรวมกันเป็นตะขอแบบปีนขึ้นไปนั่นเอง น่าจะใช่นะ โอเคเนาะเดี๋ยวถ้าเรามีข้อมูลอย่างอื่นเดี๋ยวเราจะ ถ้ามีข้อมูลอย่างอื่นหรือเรามีฮุกแล้วเดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปเอาปืนมาให้ได้นั่นเองเพราะว่าเห็นเขามันเป็น9 มมเลยนะ
โหเฮียดีเลย
มันไม่ใช่ปืนแบบปืนไม้เหมือนภาคแรกนะ9 มมเลยนะครับยิงแบบลูกซองปืนใหม่เลยปืนแบบ
คือแบบปืน อ่า
ไอ้มีอารยธรรมไม่ใช่ปืนลูกไอ้
สมัยใหม่
ปืนไม้โบราณไม่ใช่
ไม่ใช่ปืนไทยประดิษฐ์ใช่ไหม
ใช่ปืนดีๆเลย โอเคเนาะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้าแล้วกันนะฮะสำหรับ part นี้ก็ ถือว่ามาวิ่งเล่นแล้วกันนะ
โอเค
โอเคนะครับบ๊ายบาย
ไป